สวัสดีครับแฟนๆ YouTube ครับ วันนี้ก็ได้มาเจอผมอีกแล้วนะครับผมไก่นะครับไก่ จี วี Development ครับ วันนี้ผมได้มานำเสนอรถหัวลากนะครับมิตซู fuso นะครับคันนี้ที่ได้มาใช้ระบบร่วมกับ ngv ดีเซล ระบบ ที เอส ซี โฟร์ นะครับ ตัวนี้ที่จริงแล้ว ตามหลักแล้วนะครับ วิ่งอยู่ที่ หลังจากที่ยังไม่ร่วมนะครับ ตัวนี้วิ่งอยู่ที่ สามถึงห้า กิโลต่อลิตรนะครับ แล้วทีนี้หลังจากติดตั้งระบบ ที เอส ซี โฟร์ ไปแล้วนะครับ คันนี้เราได้ไปการทดลองมานะครับ คันนี้เราได้อยู่ที่ สามสิบห้า กิโล ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจจากทางเรานะครับ ซึ่งระบบตัวนี้ว่า ติดแล้วประหยัดจริง เราได้ไปทานไปลองการ test มาแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูระบบนะครับ ว่าระบบการติดตั้งก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เพราะเราเน้นคอนเซ็ปต์ของเราเน้นว่าเราจะไม่ดัดแปลงเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้ช่างของเราสมัครแม่งอยู่นะครับ กับการที่ว่าจะใส่ขวดให้กับเจ้าของรถคันนี้นะครับ อ่าทีนี้ระบบก็คือเดิมๆทุกอย่างนะครับ เครื่องยนต์เราจะไม่ดัดแปลงนะครับ ที่คอนเซ็ปต์ของเราที่บอกบอกว่า จะไม่เน้นการดัดแปลงเครื่องยนต์ของรถนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สามสิบห้า กิโลนะครับ ต่อลิตรนะครับ จากเดิมอยู่ที่ห้าถึงอ่าสามถึงห้ากิโลนะครับ ถังเราจะไว้อย่างนี้นะครับ ดูได้นะครับ ตอนนี้ที่ช่างถืออยู่ก็คือเป็นขวดน้ำมันนะครับ ที่เราจะให้ติดตั้งให้รถคันนี้ เพราะว่าเจ้าของรถได้เรียนขอมานะครับ นี่ก็คือห้องเครื่องนะครับ หัวฉีดนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ดูรายละเอียดคร่าวๆไปแล้วนะครับ ว่าห้องเครื่องเราไม่ดัดแปลงนะครับ ทีนี้เราจะมาดูนะครับ ว่าหัวเติมอยู่ยังไง สายอยู่ยังไง ถังอยู่ยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหัวเติม ลักษณะกับไว้สายก็อย่างนี้นะครับ ถังอยู่เรียงอยู่อย่างนี้นะครับ ตอนนี้ช่างของเราก็กำลังได้ปิง ไม่ใช่ลิงนะครับ เป็นช่างนะครับกำลังได้ปิงไปพ่นสีอยู่นะครับ เพื่อจะติดตั้งขวดให้สวยงามนะครับ ตัวนี้เราสายแปดสองนะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นป้ายที่เราอยากที่เราบอกไว้นะครับ ว่าเราไปทดลองมาแล้วเราได้อยู่ประมาณเท่านี้นะครับ ทีนี้ผมจะพาไปดูรอบๆนะครับ ซึ่งคันนี้แฟนๆ YouTube อาจจะได้เห็นนะครับ อาจจะได้เห็นใน YouTube หรือไม่ก็อาจจะได้เห็นข้างนอกที่อาจจะวิ่งไปใช้งาน วิ่งขนส่งนะครับ อาจจะได้เห็นว่า เอ๊ะ รถอะไร ทำไมถึงมีขวดอย่างนี้อยู่ด้วย หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ รถคันนี้ใช้ไฮโดรเจนหรือเปล่า หรือใช้พลังงานน้ำหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เป็นถังน้ำมันนะครับ เป็นขวดน้ำมัน ซึ่งเราจะตัดสายออกจากถังน้ำมันนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะออกเอาสายออกจากถังน้ำมันเลยนะครับ จากเดิมเราจะใส่ ที่ขวดนะครับ แล้วไปที่ห้องเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้ทีมงานช่างของเรากำลังติดตั้งขวดอยู่นะครับ ก็ ลักษณะการติดตั้งก็เราติดตั้งไว้ด้านในให้นะครับ เพราะเจ้าของรถได้เรียนขอมาให้ติดตั้งด้านนี้จะได้มองด้านหลังเห็นนะครับ เพื่อให้รู้ว่าประหยัดจริงหรือไม่จริง
ไม่ใส่ตัวตะเกียง
ตอนนี้ช่างของเราได้ปีนขึ้นไปใส่ขวดแล้วนะครับ ช่างผู้ชำนาญการครับ ติดตั้งขวด หลายคนจะสงสัยว่าช่างหิ้วอะไรขึ้นมานะครับ เป็นขวดน้ำมันนะครับ ไม่ใช่น้ำเกลือนะครับ เราจะใส่ขวดเสร็จแล้ว เราก็จะตัดสายจากถังน้ำมันออก แล้วเราจะต่อสายจากขวดเข้าไปในห้องเครื่อง
ต้องไปตีเยอะ
และทีนี้ทางเจ้าของรถก็จะให้น้ำมันเพียงแค่ห้าลิตร หรือประมาณสักหกลิตรนะครับ ให้ลูกน้องขับขี่แล้วก็ขนส่ง ว่าประหยัดจริงหรือไม่จริง ถ้าอาจจะขับหมดขวดอาจจะนอนกลางทางไม่ใช่นะครับ สุดท้ายนี้ก็ผมอยากจะบอกแฟนๆ YouTube ว่าถ้าแฟนๆ YouTube เจอคันนี้อยู่ที่ไหนสอบถามได้นะครับ กับเจ้าของรถ นะครับ และผม วันนี้ก็ขอจบ วันนี้ผมก็ขอนำเสนอ จบแค่นี้ก่อนนะครับ แล้ววันหลังผมจะ มาบอกสิ่งดีๆกับแฟนๆ YouTube ใหม่นะครับ สวัสดีครับ